คำจำกัดความของเขาก็คือ กินแหลก ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลข2ครับ เรียกเสียงกรี๊ดกราดทั้งสตูดิโอเลยคุณแจ็คคุณซินครับเห็นหน้าปรัสนีหมายเลข2ของเราแล้วคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
35ครับ
35 ปีคือคำตอบแรกของคุณมาที่สายสืบส่องหน้าของเราหมอฤทธิ์
ครับพี่เขาคือคนดังในโซเชียลนะครับเขาคือพี่พีทอีทแหลกนะครับแต่อายุนั้น
ครับ ครับ
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ขอเดาว่าน่าจะประมาณสัก32ครับ
32 คือคำตอบของหมอฤทธิ์ครับ
นุ้ยเคยถ่ายรายการกับเขานะฮะเป็นคลิปเกี่ยวกับการกินนี่แหละ
อ้าว
ถ้าจำไม่ผิดนะ เขาอายุมากกว่านุ้ย
อายุ
38อ่ะ
เฮ้ย
38 เลยอะขยับขึ้นมาอีก
ลองดู
จริงเหรอ
แอร์ล่ะ
ไม่อยากจะเชื่อ
ใช่
คือแอร์ว่าเด็กอ่ะ คือแค่ดูหน้า แอร์ขอทายว่า 31 ค่ะ
31 ปีของแอร์เอาละ ฟังแก๊งสายสืบของเรากันไปแล้วคุณแจ็คคุณซินคุณมีตัวช่วย5ตัวช่วยอยู่ยังไม่ได้ใช้เลยจะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัสนีท่านนี้ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ใช้ตัวช่วย
ครับ
ตัวไหนดี
คนดัง
ฮะเอาเหรอ
คนดัง
เอาครับคนดังครับ
เลือกใช้ตัวช่วยคนดัง
ครับ
เรามาดูคนดังท่านนี้กันเลยดีกว่า ปลื้มจิตถินขาวนะครับ เกิดปีเดียวกันกับปรัสนีท่านนี้ครับ เอาละ15 วินาทีในการตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่35 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ฮะ
30
เปลี่ยนคำตอบ
กดครับถ้าเปลี่ยนต้องกดครับ กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก35 ปีเป็น
36ค่ะ
36 ขยับขึ้น1 ปี
ครับ
เอาล่ะงั้นมาลุ้นกัน ตอบถูกเป๊ะๆโบนัส 5,000 บาทแต่ถ้าตอบผิดหักปีละ 3,000 บาทปรัสนีหมายเลข2ครับคุณอายุ36 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมภูนทัศน์วิวัฒน์พัฒนาอนันต์นะครับหรือพีอีแหละครับผม
พีทอีทแหลก
ครับผม
คุณพีทอายุเท่าไหร่
37ครับ
37 ปี
สุดยอดครับ
โอ้โหนี่ถือว่าเขาขยับมาใกล้เคียงเลย
ครับใกล้เคียงมากเลย
คุณพีทอีทแหลก
ครับ
ชื่อนี้ได้มายังไง
อ๋อพอดีตอนทำ channel แรกๆก็แค่คิดว่าชื่อตัวเองแล้วก็เอาคำว่ากินเราชอบกินก็เปลี่ยนมาเป็น eat แล้วเราชอบกินเยอะๆชอบกินหลายๆที่เราก็ให้เป็นแหลกไป
อ๋อก็คือพีทอีทแหลก
ครับผม
คลิปที่สร้างชื่อให้คุณคือคลิป
ข้าวขาหมูครับ
แล้วสร้างชื่อให้คุณยังไง
คือไม่ครับผมตั้งใจที่จะทำ reaction คือตั้งใจที่จะไปแกล้งคนรอบข้างเวลาเห็นผมกินเยอะๆตั้งกล้องแอบถ่ายดูว่าเอ้ยเขาเห็นเรา
ปฏิกิริยาเป็นยังไง
เขาจะมองเราคือผมต้องการให้คนดูคลิปเกิด กับความบันเทิงอยากให้รู้ว่าเห็นเวลาเห็นเรากินเยอะๆจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วคุณกินไปเท่าไหร่ครับ
16 จานครับ
โอ้โห16 จานข้าวขาหมูเนี่ยนะ
ครับผม
ไหนเราไปดูคลิปกันหน่อยสิ ไหนกินยังไง16
เอา
จาน
ข้าวขาหมูจานหนึ่ง ขอบคุณครับผม
ครับ
เนื้อหนังอีกจานหนึ่ง เนื้อหนังอีกจานหนึ่ง
เอาอีกจานหนึ่งนะครับ
อีกจานหนึ่งครับผม
ได้ครับ
อีกจานหนึ่ง
เอาอีกจานหนึ่ง
เอาอย่างเงี้ยฮะ
นี่เท่าไหร่ละ5แล้วเหรอ โอ้โห
พี่ครับ ขาหมูจานหนึ่งครับผม
จานนะครับ
แม่ครัวหูเลย
พี่เอามาอีก 2จานเลยก็ได้
ฮะ จานเลย
พี่ครับเอาขาหมูเงี้ยอีกจานหนึ่งพี่ครับ เอา
เอาอีกแล้วเหรอ
พี่ครับจานหนึ่งครับเอาขาหมูเงี้ยอีกจานหนึ่งขาหมูจานหนึ่งครับผม
งามไส้แล้วเนี่ย
พี่ครับ เอาให้3จานเลย
เอาอีกเหรอ
รอเลย
อ๋อเพราะข้าวผมจะหมดร้านแล้ว
เริ่ม ไปพี่คิดตังค์เลยคิดตังค์เลย
คิดตังเลยนะครับ 1 2 3
นี่
16 จาน736 บาท
โอ้โฮ
นี่กินเองกินจริงๆด้วย16 จาน
ครับ
คลิปนี้มีคนดูเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อยู่17 ล้านครับ
17 ล้านวิวคุณกินเยอะๆแบบนี้ถามตรงๆเลยเคยน้ำหนักสูงสุดเท่าไหร่
ครับ ครับ ผมอะครับ102 โลครับ
เดี๋ยว102 โลมันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ
มันนานแล้วครับคือมันตั้งแต่อายุ16แล้วครับตอนนั้น
อ๋อตอน16 น้ำหนัก102 โล
ครับ 102 โลครับ
แล้วคุณลดมายังไงอ่ะ
ก็ไม่กินเลยครับคือกินข้าวเช้าแค่ช้อนเดียว
กินช้อนเดียว
แล้วก็ครับแล้วหลังจาก คือผมก็ไม่แนะนำให้ใครทำตามนะเพราะว่ามันก็อันตรายมันหักดิอันนี้
อั นนี้คือสิ่งที่คุณทำมา
ใช่ครับแต่ว่าผมไม่อยากให้ใครทำตามเพราะมันอันตรายจริงๆก็กินข้าวเช้ามื้อเดียวแล้วเย็นก็ไปวิ่ง10 โลว่ายน้ำ40 รอบอย่างเงี้ยคือทำอย่างเงี้ยทุกวัน4 เดือนผมก็ผอมลงมาเลย 60 โล
พอเหลือ60เลยโอ้หายไป40กว่าโล
ครับ
แต่อีกหนึ่งเทคนิคของคุณก็คือกินเสร็จปุ๊บคุณก็ออกเลยถูกใช่ไหม
เลยทีเดียว
คือไม่ครับตอนที่ลดตอนที่อ้วนมันไม่เป็นอย่างนี้ระบบขับถ่ายมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยครับ
แต่ตอนนี้เป็นอย่างนี้
แต่ มันเป็นแบบนี้
คลิปต่างๆแบบนี้นี่โอ้โหวันนี้ติดตามกันเยอะมากเลย
ครับผม
ช่องของคุณนี่ติดตามได้ที่ไหนบ้าง
อ๋อถ้า Channel YouTube Peach Eat Lak ครับผม
พีทอีทแหลกเลย
และ Facebook แล้วก็ IG ตรงนี้ครับผม
เอาล่ะเพราะฉะนั้นใครสนใจ เรียกว่า reaction แปลกๆของการคนข้างๆแบบนี้ไปดูได้
ครับ ครับ ครับผม
นะครับเอาวันนี้ขอบคุณคุณพีทอีทแหลกด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับครับ